สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับการเล่าเรื่องผีค่ะ วันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะเล่า2เรื่อง ซึ่งเรื่องที่จะเล่าก็คือเรื่องพิกกี้นะคะ หมูพิกกี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องคุณยายแกรนนี่ค่ะ เรื่องราวของคุณยายแกรนนี่กับพิกกี้เป็นยังไง พี่ปุ๊กเชื่อว่าน้องๆไม่เคยดูเวอร์ชันนี้แน่นอน เอาล่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะไปฟังเรื่องราวของพิกกี้กันก่อนค่ะ ว่าเรื่องราวของพิกกี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ที่บ้านหลังหนึ่งมีเด็ก3คนเป็นเพื่อนกัน เด็กคนนี้ชื่อเพรสตัน คนนี้ชื่อโรซี่ ส่วนเด็กเสื้อแดงคนนี้ชื่อเดซี่ ทั้ง3คนกำลังคุยเรื่องราวของพิกกี้กันอยู่ นี่เพรสตัน เดซี่ พวกเธอเคยได้ยินเรื่องราวของพิกกี้ไหมมันเป็นตำนานของพิกกี้ที่ฉันได้ยินมา เฮ้อ ไม่เคยอ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิเล่าให้ฟังหน่อย ฉันก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ฟังนะทุกคน ที่ฉันได้ยินมามันแปลกมากเลย ฉันเคยได้ยินมาว่า ถ้าเกิดใครไปที่สถานีรถไฟใต้ดินตอนตี 3จะเจอพิกกี้ด้วย และพิกกี้ก็จะทิ้งเงินไว้ด้วยแหละ จริงเหรอ ทิ้งเงินเหรอ แล้วทิ้งเงินไว้เท่าไหร่อ่ะ ฉันเคยได้ยินมา ทิ้งไว้1 ล้าน Robux เลยนะ โอ๊ยเวอร์ไปแล้วเวอร์ไปแล้ว ใครมันจะทิ้งเงินตั้ง1 ล้าน Robux มันก็แค่ตำนานน่ะ อย่าไปเชื่อเลย แต่ฉันว่ายังไงก็ควรไปพิสูจน์นะ ไม่แน่ เราอาจจะได้1 ล้านจริงๆก็เป็นได้ ใช่ๆ ถึงแม้มันจะเป็นตำนานเรื่องเล่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนี่นา ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฉันว่านะ บางทีเรื่องที่โรซี่พูดเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นได้นะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าได้ไงล่ะ จะว่าไปก็มีเหตุผลนะ งั้นพวกเราจะไปกันไหมล่ะ ไปสิ ไปสิ เดี๋ยวฉันจะพาไป โอเค ฉันไปด้วย โอเค งั้นนัดกัน เราจะต้องไปถึงที่สถานีรถไฟใต้ดินตอนตี 2:30นะ รู้ไหม แล้วพอตี 3เจอเงินที่พิกกี้เขาทิ้งไว้ พวกเราก็เก็บแล้วก็รีบกลับเลย จัดไป โอเค นี่ แต่ฉันเคยได้ยินว่าพิกกี้เนี่ยดุมากเลยไม่ใช่เหรอ มันชอบฆ่าคนด้วย ถ้าเราไปมันจะคุ้มเหรอ พวกเราก็อย่าให้พิกกี้รู้ตัวสิ พิกกี้มักจะทิ้งเงินเอาไว้ พวกเราก็ค่อยๆย่องไปเอาเงิน แล้วก็รีบกลับเลย อย่าให้พิกกี้รู้ตัว พวกเราต้องซ่อนตัวกันดีๆนะ เอาอย่างนั้นเหรอ เพรสตันว่าไง โอเค เอาอย่างนั้นแหละ พวกเราจะไปเงียบๆ ไม่ให้พิกกี้รู้ตัว แล้วก็รีบเอาเงิน แล้วก็รีบกลับมาเลย เวลาตี 2:30ทั้ง3คนก็มาถึงที่นัดหมาย ฉันเปลี่ยนใจได้ไหมอะ ฉันกลัว ฉันไม่เอาแล้วเงินล้านอ่ะฉันอยากกลับบ้านเฮ้ยอย่าป๊อตสิเรามาถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวพวกเราก็รวยแล้วใจเย็นๆฉันคิดว่าฉันก็กลัวเหมือนกันว่ะนั่นสินั่นสิพวกเรารีบกลับเถอะมันดูเปลี่ยวๆยังไงก็ไม่รู้ฉันว่าฉันกลัวจะเจอพิกกี้นี่พวกเธอทั้งสองคนป๊อตจริงเลยดูสิตอนนี้ตี 3พอดีเนี่ยตอนนี้แหละที่พิกกี้จะเดินไปเดินมาแล้วพิกกี้ก็จะทิ้งเงินเอาไว้เอางี้ละกันเธอสองคนยืนอยู่แถวนี้เดี๋ยวฉันจะไปหาเงินแล้วฉันจะรีบกลับมาโอเคไหมรอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพวกเราก็กลับไปพร้อมกันเลยฉันไปหาเงินก่อนแป๊บนึงแล้วโรซี่ก็เดินออกไปหาเงินที่พิกกี้ทิ้งไว้5นาทีต่อมาเพสตันเพสตันเมื่อไหร่โรซี่จะกลับมาล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะน่าจะประมาณ10นาทีมั้งนี่เพิ่งผ่านไปแค่5นาทีเองทำไมฉันรู้สึกว่ามันนานจังเลยเนี่ยฉันอยากรีบๆกลับบ้านแล้วหลายสิบนาทีต่อมาเฮ้ยเพสตัน นี่มันนานเกินไปแล้วนะนี่มันเกิน10นาทีมาแล้วพวกเราจะทำยังไงโรซี่ยังไม่กลับมาเลยใจเย็นๆใจเย็นๆบางทีโรซี่อาจจะยังหาเงินไม่เจอก็เป็นได้พวกเราก็รออยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวโรซี่ก็กลับมาโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากกลับบ้านแล้วพวกเราไปตามโรซี่เหอะแล้วจะได้รีบกลับบ้านฉันไปหาโรซี่ก่อนนายไม่ต้องมารั้งฉันฉันอยากกลับบ้านแล้วไม่นะเดซี่รอก่อนอย่าเพิ่งไปนี่มัน1ชั่วโมงแล้วนะโรซี่บอกจะไปแป๊บเดียวแต่1ชั่วโมงนี่มันนานเกินไปแล้วนะมาเพสตันไปด้วยกันเร็วในขณะที่เดซี่เดินไปตามหาโรซี่นั้นพิกกี้ก็โผล่มา แล้วก็เอาไม้ที่อยู่ในมือฟาดเข้าไปที่เดซี่ <laughs> เพรสตันเอาเงินทั้งหมดในตัวนายมาให้ฉันไม่งั้นนายจะตายเอาเงินทั้งหมดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้พิกกี้เหรอพิกกี้พิกกี้ฆ่าเดซี่แล้วเหรอฉันบอกให้เอาเงินมาไงเอาเงินทั้งหมดมาเดี๋ยวนี้ได้ได้ได้แต่บอกฉันก่อนว่าโรซี่ไปไหนเกิดอะไรขึ้นกับโรซี่โรซี่นะเหรอโรซี่ก็ตายแล้วไงคิดจะมาเอาเงินของฉันน่ะเหรอ <laughs> ไม่มีวันสลอกเอาล่ะเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ทั้งหมดนี่ไงนี่ไงเงินเอาเงินนี้ไปเลยทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีอยู่แค่นี้เอาไปให้หมดเลยอย่าฆ่าฉันเลยนะอย่าฆ่าฉันเลยเอาไปเลยเอาเงินหมดนี้ไปเลยดีมากเอาเงินมาและไสหัวไปซะพิกกี้ไม่ได้ทิ้งเงินเหรอเนี่ยพิกกี้คอยปล้นเงินคนเหรอเนี่ยใช่แล้วทิ้งเงินและไสหัวไปซะโอเคโอเคฉันไปแล้วฉันไปแล้วในที่สุดเพสตันก็ได้กลับมาที่บ้านพอเพสตันกลับมาถึงบ้านนั้นก็มีตำรวจ2นายถือปืนเข้ามาหาเพสตันหยุดเดี๋ยวนี้นะนายโดนจับแล้วข้อหาฆ่าโรซี่กับเดซี่ตายผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเป็นฝีมือของพิกกี้พิกกี้ฆ่าโรซี่และเดซี่เลวไหลพิกกี้มีจริงซะที่ไหนล่ะนายนั่นแหละเป็นคนฆ่าโรซี่กับเดซี่และแล้วเพสตันก็ถูกตำรวจจับตัวไป ในข้อหาฆ่าโรซี่กับเดซี่ ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำ และเรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพิกกี้นะคะ พี่ปุ๊กยังสงสัยอยู่เลยว่าพิกกี้เนี่ยเป็นคนอุ้ยพิกกี้อ่ะเป็นคนหรือเปล่า เป็นคนที่แบบว่าใส่หุ่นเป็นตัวพิกกี้แล้วก็มาปล้นเงินคนหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะปล้นเงินคน แล้วทำไมต้องฆ่าเดซี่ด้วยล่ะ บางทีอาจจะเป็นพิกกี้ตัวจริงๆก็ได้นะ อ้าว เฮ้ย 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 ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้ เอาละค่ะ เรื่องราวต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณยายแกนนี่ค่ะ เรื่องราวของคุณยายแกนนี่ครั้งนี้ก็ไม่เหมือนใครเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เรื่องราวเกิดขึ้นที่บ้านแห่งหนึ่ง คนนี้คือคุณแม่ คุณแม่มีลูก2คน มีลูกชายชื่อว่าแจ็คสัน แล้วก็ลูกสาวชื่อว่าจัสมิน และตอนนี้ก็ถึงเวลานอนแล้ว เอาล่ะเด็กๆ ได้เวลานอนแล้ว พรุ่งนี้เราจะต้องเตรียมตัวไปหาคุณยายแกนนี่กัน โอเคค่ะแม่ โอเคครับแม่ เอาล่ะ แม่จะปิดไฟแล้วนะ ฝันดีครับแม่ Good night ค่ะคุณแม่ แม่ครับ แม่ครับ แป๊บหนึ่งครับ อ้าว แจ็คสันเรียกแม่เหรอ แม่กำลังจะออกจากห้องแล้ว มีอะไรเหรอลูก แม่ครับ คุณยายแกนนี่คือใครเหรอครับ ที่เราจะต้องไปหาวันพรุ่งนี้น่ะ คือคุณยายแกนนี่ก็คือ ลูกนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปรู้จักเอง อ๋อ โอเคครับแม่ ขณะที่แจ็คสันถามแม่ว่าคุณยายแกนนี่คือใคร แม่ก็คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนวัยเด็ก เรื่องราวตอนวัยเด็กนั้น แม่เคยไปบ้านของคุณยายแกนนี่ และคุณยายแกนนี่ก็ได้จับคุณแม่ไว้ และคุณยายแกนนี่ก็ได้กระซิบข้างหูแม่ ฉันจะไม่ฆ่าเธอ ถ้าเธอสัญญาว่าเมื่อเธอโตขึ้น เธอจะพาลูกๆของเธอมาหาฉัน เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เข้าใจ ถ้าเธอไม่พามาหาฉัน ฉันจะไปฆ่าเธอที่บ้านเลย ได้ค่ะ ได้ ถ้าลูกฉันโต ฉันจะพาลูกๆฉันมาหาคุณยายแกนนี่ค่ะ แต่คุณยายแกนนี่ห้ามทำอะไรลูกของฉันนะคะ ได้สิ <laughs> แต่เธออย่าลืมพามาล่ะ ไม่งั้นฉันจะไปหาที่บ้านเธอ โอเคค่ะคุณยาย ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ อย่าลืมที่สัญญาไว้ล่ะ แม่ได้นึกถึงตอนที่แม่เด็กๆ และนั่นเป็นคำสัญญาที่แม่ให้ไว้กับคุณยายแกรนนี่ และพรุ่งนี้แม่จะต้องพาเด็กๆ ไปหาคุณยายแกรนนี่ตามสัญญา ในที่สุดเด็กทั้งสองคนก็ได้หลับไป ในขณะที่เด็กทั้งสองคนหลับอยู่นั้น จู่ๆคุณยายแกนนี่ก็โผล่เข้ามาในห้องนอน นี่นะเหรอ เด็กๆที่จะมาหาฉันวันพรุ่งนี้น่ะ วันพรุ่งนี้ ฉันจะจัดการเด็กสองคนนี้ <laughs> พรุ่งนี้เด็กสองคนนี้เสร็จแน่ ฉันเปลี่ยนใจดีกว่า ฉันจะฆ่าเด็กสองคนนี้ตอนนี้เลย <laughs> เสียงหัวเราะของคุณยายแกนนี่ทำให้แจ็คสันตื่น เอ๊ะ เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย เอ๊ะ นั่นใคร นั่นใครเนี่ย อย่าพูดเสียงดังไป ถ้าเธอพูดเสียงดังนะ จะฆ่าเธอเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อแจ็คสันได้เจอคุณยายแกรนนี่ก็กลัวเป็นอย่างมากทำอะไรไม่ถูก แล้วทันใดนั้นแจ็คสันก็ตะโกนออกมา ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันบอกให้เงียบๆใช่ไหม ฉันบอกให้เงียบๆไง เด็กไม่ดี ฉันจะลงโทษเธอ และในที่สุดคุณยายแกรนนี่ก็เอาไม้ตีแจ็คสันจนตาย ฉันบอกให้เงียบไง ฉันบอกให้เงียบ เสียงแจ็คสันดังมากจนแม่ได้ยิน และแม่ก็เข้ามาในห้อง แจ็คสัน ไม่ แจ็คสัน คุณยายแกนนี่ ทำไมคุณยายแกนนี่ทำอย่างนี้ ฉันจะพาเด็กๆไปหาคุณยายวันพรุ่งนี้ตามสัญญาแล้วไง ทำไมต้องฆ่าลูกฉันด้วย ก็เพราะฉันอยากจะมาไง ต่อไปเป็นตาลูกสาวเธอที่จะต้องตายแล้ว ไหน จัสมินอยู่เตียงชั้น2ใช่ไหม ฉันจะฆ่าจัสมินต่อ คุณยายแกนนี่ ทำไมต้องมายุ่งกับชีวิตของพวกเรา ออกไปเถอะ อย่ายุ่งกับพวกเราเลย ฉันเลือกเธอแล้ว เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก ในขณะที่คุณยายแกนนี่คุยกับแม่นั้น จัสมินก็ตื่นขึ้นมา แล้วก็คว้าไม้ที่คุณยายแกนนี่ถือ ฮึบฮึบ ไม้ ไม้ อย่านะ อย่าทำร้ายพวกเราเลย จัสมินได้ดึงไม้ของคุณยายแกนนี่ แล้วก็เอาไม้ของคุณยายแกนนี่ตีเข้าไปที่หัวของคุณยายแกนนี่ จัสมินระวังลูก เจ็บหัว และในที่สุดคุณยายแกนนี่ก็หัวแตกตาย โอ้ จัสมิน ลูกช่างกล้าหาญเหลือเกิน ลูกได้ช่วยพวกเราให้ปลอดภัยจากคุณยายแกนนี่แล้ว หลังจากนี้คุณยายแกนนี่ก็จะไม่มากวนชีวิตพวกเราอีกแล้ว แจ็คสันลูกไม่น่าเลย แต่ก็ยังดีนะที่จัสมินยังไม่ตาย ในขณะที่ทั้งสองกำลังดีใจที่คุณยายแกนนี่ตายไปแล้วนั้น หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณถูกจับแล้วข้อหาฆ่าแจ็คสัน แล้วก็คุณยายแกนนี่ เอ๊ะ ฉันโดนจับเหมือนเรื่องที่แล้วเลย หลักฐานคามือเลยเนี่ย มีศพ2ศพอยู่ในห้องคุณ คุณถูกจับแล้ว แม่คะ เอาไงต่อดีคะ จบแค่นี้ละกัน จบแล้วค่ะเรื่องราวของคุณยายแกนนี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างน้องๆชอบไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ปุ๊กด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม ถ้าน้องๆเจอแมปเล่าเรื่องสนุกๆ ก็สามารถแชร์มาให้พี่ปุ๊กดูได้นะ ถ้าเกิดเนื้อเรื่องสนุกพี่ปุ๊กจะมาเล่าให้น้องๆฟังค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย